ที่สนามตินและสุรานนท์นะ
ครับ
วันนี้เป็นการ อันโตนิโอเวสล่าครับ มาตั้งกัน ที่ตรงกลางก่อนเลย ไปเลยครับโอ้โหมาเกือบแล้วนี่ครับให้มาที่ยศวัฒน์โยน โดนนาธานได้มงหนึ่งศูนย์เลยครับ
โอ้โห สุดยอดครับ
ว่าตัวประกบ คือคุมไม่ดีเลยครับตรงนั้น
ครับ คือ
ปล่อยให้นาธานขึ้น
ใช่ ดูจังหวะนี้กันก่อนครับ
ไปครับคอสเข้ามาแล้วโอ้ ออกมา ได้ยิงสวนแล้ว ดัสลีปล่อยพื้นที่ตรงนั้นมีโอกาสยิงเลยโอ้โห
เวลามากกว่านี้
ใช่ครับโอ้โหดูครับได้หลุดมาได้ลองเลยครับ
แล้ว อืมน่าจะ
โยนไปจังหวะนี้ครับแล้วได้ อ้าวโหเข้าเลยครับ อ้าวแต่ล้ำหน้าครับ
เรียบร้อยแล้วเอ้าแต่ว่า
จังหวะภาพช้า
โอ้โห ก็
ไม่แน่ใจ
เออของยศวัฒน์นะเรามาเป็นใบแดงแล้วครับ
เอาแล้วได้เรื่องเลยครับดูครับ
โอ้โห
โยนมาแล้วได้โมงครับอดิเทพกาดให้กับทีมครับดูครับ
ใช่ครับ อืม เป็นตัว playmaker ที่พาบอลขึ้นมา
นี่ครับ แล้วมีโอกาสเปิดเข้าไปจังหวะนี้แล้วมีโอกาสเลยครับโอ้โหนคร
อืม
วันนิดเลยครับที่ได้โมงโอ้โห
อ๋อ
เกือบจะอ้าวแล้วไปเล่นยากครับโนโต้ตรงนั้นวสันต์ได้โอกาสลองโอ้โห
โห
มาไม่น่าเล่นเลยครับโนโต้
ต้องยกมือ
มาจังหวะนี้นัสลี นาธานได้โมงโอ้โห โดนทานโอลิเวล่าครับตัดเข้าในนาธาน ลองจบเองเลยโอ้โหน่าสนใจครับ
โอ้โห
โอ้ โอ้เดี๋ยวโก้เกี่ยวได้แล้ว ครับจังหวะนี้กิติกรเปิดน่าสนใจครับ โอ้พระโอ้ติดครับ โอ้ทำได้ไงครับนาธานจังหวะนี้จะไงครับเข้าในให้ไกรลาดไกรลาดยิงโอ้โหสุดทางครับไกรลาดปัญญารับตัดเข้าได้ฟิลเลสันคอเข้าไปแล้วตรงนั้นโอ้โหโมเข้าประตูตัวเองเฉยเลยครับ
โอ้โห แล้ว
เป็นประตูครับ ได้หรือเปล่าครับ
ต้อง
อ่าต้องมาดูครับ ได้ครับ
เดี๋ยวอ๋อดูภาพช้ากันก่อนครับ
นี่ครับ
อืม
นี่จังหวะที่ได้ประตูคือโอ้
โอ้เข้าไป
มาไปโหม่งเข้าประตูตัวเองจาก ไก่ลาดโยนมาครับ โมโอ้โหนี่แฟนบอลนครครับต้องลุ้นเลยครับ เซนโยนมา ได้โหม่งแล้วอดัมโอ้โหยิง
โอ้โห
แซงเลยครับโอ้โหนาทีสุดท้ายของการแข่งขันครับนครครับ ยิงประตู สงขลาได้สองประตูหนึ่งครับโดยอดัมลัสมนอครับ
ดูอีกครั้งครับภาพนี้ คือโขกมาจังหวะแรกแล้วบอลคลุกคลิกอดัมซัดโอ้โห
นี่ครับ โอ้โห คือบอลตกมาที่อดัมเลยครับ